เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยโอ้สาวสวยสายไว้หงหลงแซมเอ้ย ดวงใจเอ้ยคือเสืออีหลายย้ำไอายตาตอพี่หักหลายกระดอได้ลาสวย
นะวันนี้กับช่องเมกจีนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวรถรุ่นใหม่นะครับของ Bus Simulator Ultimate นะครับ Skyliner สองพันยี่สิบ นะฮะนี่ตัวใหม่เลยอ๋อ skin อย่างเท่อะทำเองครับ skin ทำเองนะครับ template ก็เดี๋ยวแจกท้ายคลิปนะครับ template นะฮะโอเคครับผมแล้วก็มาดูภายในรถกันก่อนนะครับ นี่ครับดูที่นั่งกันก่อนก็ประมาณนี้นะครับภายในรถนะฮะ นะค่อยซื้อนะฮะ โอเคครับนะ คันนี้ก็ประมาณราคาประมาณสามแสนนะครับสามร้อยขีดนั่นเองนะฮะ ผมก็แต่งไม่หมดทีนะครับเดี๋ยวขอแต่งเพิ่มแล้วกัน โอเคแต่งหมดแล้ว นะครับ นะครับวันนี้ก็ นะเดี๋ยวเราไปลองทดสอบในเกมกันเลยนะครับผมนะฮะไปอีตันบูกันเลยโอเคครับทุกคนวันนี้มาอยู่ที่อีตันบูแล้วครับผมก็ไปกันต่อเลยครับผมเปิดเพลงเปิดเพลง มามาเปิดเพลงแล้วมาโอเค เฮ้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  มันขมิ้นนะก็เอาไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค
Dear passengers, it is the departure time for the vehicle.
นี่ครับผมทุกคนนี่ skin ผมก็จะเปิดประตูนะครับจะเป็นอย่างนี้นะ ฮะ
Please take your seats.
เปิดปุ๊บ เดี๋ยวเราเปิดเปิดบาร์เกตเห็นไหม นี่ครับคำว่า Truck Simulator ขึ้นไปนะเปิดประตูหลังครับนี่ครับรางของช่องเข้าไป อ่าประตูหน้าเนาะคลิปเลย เปิดแอร์เรียบร้อยเปิดเน็ตเรียบร้อยเปิดไฟด้วยเอาพร้อม โอเคปิดประตูเรียบร้อยครับผม Let's go
Let's get started. Drive safe.
ขับร้อยยี่ดีกว่า โอ้ที่นั่งก็สวยนะครับผมชอบที่นั่งเขามากนะ ดูดิเขาทำแบบทำดีไซน์ในเก้าอี้นี่เก้าอี้คู่นะครับเป็นไงดีไซน์ก็สวยนะ เดี๋ยวก่อนจะดีไซน์สวยกว่า โอเคแม่เอ้ยดีไซน์เต็มเลยนะครับ
Let's get started. Drive safe.
ขับนุ่มมากนะครับผมชอบคันนี้ขับนุ่มมาก มาเสียสาย truck ผมไม่ใช่สายผมไม่ผมมาสายบัสผมไม่ใช่สาย truck นะครับ เรื่องบัสนะขอให้บอกนะฮะ เรื่องบัสผมไม่ยอมแพ้ใครอยู่แล้วเรื่อง truck ก็ยอมได้ไม่เป็นไร นี่เป็นเกมแจ้งเกิดผมนะครับผมก็ต้องไม่ให้มันเกิด เพราะว่ากลุ่มกลุ่มบัสเนี่ยมีผู้มีคนในกลุ่มมากกว่ากลุ่ม truck นะแปดร้อยนะกลุ่มบัสอะเยอะมากเลย นะครับ พูดมากไม่ได้เลยเพลงมันดัง เอ้ยโดนโดนพอดีเลย
Dear passengers, catering will be provided shortly. Please move your seats up and set up your tray tables. Enjoy your meal.
อิสตันบูลด่านนี้ผมจำได้ผมเก็บเงินซื้อเมื่อก่อนอะเมื่อก่อนสมัยอิสตันบูลยังเป็นแบบสองเลนนะครับจำได้อิสตันบูลเคยเป็นเมืองถนนสองเลนมาก่อนตอนนั้นมีคลิปรีวิวอยู่เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นภาพมาก็ได้ขึ้นภาพมา นี่ประมาณนี้นะครับภาพเก่าๆนะอิสตันบูลเนี่ยนะ ผมก็เล่นนะสมัยนั้นปีหกสองจำได้ผมซื้ออิสตันบูลปีหกสอง หนึ่งหกสองนี่แหละผมซื้อมาโคโปโลตอนนั้นมาโคโปโลยังดีไซน์ไม่ค่อยสวยนะครับ นะสมัยนั้นมียังไม่มี skin ทีนะผมก็ นั่นแหละนะเล่นมาก่อนนะครับ นี่ชอบมาก
Exit right.
นี่สวยสวยจ้าทำเองครับผมแจก template ท้ายคลิปนะฮะ skin ไม่แจกนะครับ <laughs> skin ต้องทำเองผมสอนผมมีคลิปสอนไปแล้วนะครับผมคลิปสอนทำ skin อ่ะนะไปดูกันได้นะครับด้วยแอป Pixel Lab นะฮะ แอปดีๆนะแอปดีๆแห่งการทำ skin นะครับ Pixel Lab ผมแบบทำแบบธรรมดาสีก็หาจาก Google เอานะ นี่เห็นป่ะห้าห้าหกห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนอ มีติดช่องข้างบนด้วยโฆษณา
อยากบืนอยากบืนอยากบืนอีโกลึงแซบจ้าโดยเนาะเนาะมาลอแต่รัวแต่ออแต่นอแซบเอ่ยบอกเกิดแฟนแค้นอาเดยหรือยังไม่เคย
นี่ รถสายกระบุนันกรุงเทพระนองกระบุรีนครศรีนะครับ ไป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 
เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้
โอเคครับผมจะขึ้นสะพานอิสตันบูลนะครับ
ย
สะพานนี้เป็นสะพานที่ข้ามระหว่างทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกับทะเลดำนะฮะ ขณะนี้เอง เป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างเอเชียกับยุโรปนะฮะ นี่เราอยู่ฝั่งยุโรปนะครับเดี๋ยวก็ต้องข้ามไปฝั่งเอเชียอีก นะ
โอ้ยทางกำแก้วอีสานแถวอีสานแถบไต ไปดินไปดินเขมรไอายมาเห็น ชิมพอนแล้วอินสะอ่อนโอ้ยน้ำอม วังสม วังสอนเจองามอนแล้วไอายอ่อนแอวลงเสน่ห์สาวสวยบ่เลวเลยติดแหวกะมอมพนางรักเธอจังจิกเอ่ยคำจ้าจานกกระทาขันอยู่ป่าตองแป้นขันแห่นแห่นว่าสิ่แห่นกะบ่แห่นไอ้ขอเป็นแฟนของสวยสาวสงสารบ่าวลาว
นี
แน่เด้อน้องแน่เด้อ น้อง เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะเอ้ยโอ้เจ้าสวยสายไว้มงหลงแสบเอ้ย ดวงใจเอ้ยคือเสยละลายย้ำไอายตาต่อพี่หักไกลกะดอได้กีฬาสวยสาว หวังต่อหวังเต้าเจอสวยสาวแล้วใจอ่อนแอวหลงเสน่ห์กะบ่บ่แล้วพี่ติดแถวตั้งนกกระทานกกระทาขันอยู่ป่าตอกแป้นขันแห่นแห่นว่าสิแห่นกะบ่แห่นสิตายน้ำแฟนอีหลีบ่สิตายน้ำแฟน อีหลีบ่
โอ้ skill ปาดขวายาว แวนแวนแวนฮ่า skill เทพ ระดับปรมาจารย์เท่านั้นจะทำได้นะครับ ผมต้องผมเล่นมาเยอะจริงนะผมไม่ได้แบบเหมือนเด็กใหม่เล่นนะเด็กเก๋าเกมนะผมบอกนะ เก๋าเกม
ลมหนาวพัดโชยกระหน่ำ
เออคุณผู้ชมเป็นไงบ้างเอ่ย
เป็นกรรมหรือไรนอนี่
ถึงแล้วนะครับผมทางซ้ายก็เลี้ยวซ้าย
ปีกลายก็ทนนอนหนาวปีนี้ตัวเราหนาวกายหน ปีนี้ตัวเราหนาวกายหน
ปรับสุภาพนะเกมเนี้ยแต่ว่าผมก็อยากเล่น Steam ออนไลน์แหละเพราะผมไม่ไม่มีตังค์เติมผมไม่เติมนะครับ เดี๋ยวให้มีเงินยูทูบก่อน เติมยังไม่มีรายได้
Exit right.
ถ้าเรายังไม่มีรายได้ก็อย่าให้มีรายจ่ายออกไปครับนะ
หนาวลอยละลม
ถ้ามีรายได้ไม่ไม่มีรายได้รายจ่ายออกไปก็ขาดทุนดิเออเนาะ ทำทำไมขาดทุนนะครับ
ละมาชื่นกลิ่นหวน ลมพัดหวน พัดนวลและช้อยกลิ่นบุพาสาวบ้านนากอดหมอนคิดอ่อนสอนเด้นอนี่
เออ เออ
คิดคอยคิดคิดละเด้นออ่อนสอนหนาวลมผ่านมา
อ่อนสอนหนาวลมผ่านมา
หนาวก็หนาวก็หนาวทนหนาวเหน็บกายาไผสิมาเบิ่งมองแหน่บ่นอ ใจคิดไปละอ่อนซ้อนคิดถึงตอนนอนกับแม่ไปคิดละอ่อนซ้อนหนาวลมพัดตองบอกว่าให้อ่อนซ้อนหัวที่ลอยมาบุญ หรือบุญข่อยบ่หลายบ่ทรงตกลงหนาวอีกแล้ว อีกแล้วปีนี้เฮ็ดจังได หรือสิได้อาศัยเพิ่งยิงหมอนคิดอ่อนซ้อนอยู่ในใจ คิดอะไร บ่มีเว้น
ถึงโกเกเซรี่นะครับผม อืมดูแล้วแล้วหนึ่งดอกหนึ่งดอกอากาศจะไม่ไม่ชนนะ
คิดค่อยคิดคิดหลายแต่เด้นออ่อนสอนหนาวลมผ่านมา หนาวก็หนาวก็หนาวทนหนาวในกายาให้สิมาเบิ่งมองแน่บ่นอ ใจคิดไปละอ่อนซ้อนคิดถึงตอนนอนกับแม่เคยคิดละอ่อนซ้อนหนาวลมพัดต่อ มาไว้ให้อ่อนซ้อนแค่ถึงลอยมาวุ่น
ได้ถึงแล้ว ยอดเลย ก่อนจอดก็ ขอลาคุณผู้ชมก่อนนะครับตอนนี้ก็การรีวิวจะมีแค่นี้นะครับนะฮะรถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นที่คล้ายๆกับ Starline รุ่นนี้คล้ายๆรุ่น Starline นะครับแต่เป็น Starline ที่ว่ามีสองชั้นนะครับนะ ก็ความแรงก็ประมาณ Starline พอดีนะครับผมนะก็เหมาะซื้อซื้อได้นะครับในราคาสามแสนนะครับผมนะเก็บตังค์กันเยอะหน่อยเนาะ โอเคครับวันนี้ก็ใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe นะครับรอ template ใต้คลิปท้ายคลิปนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับตอนนี้ก็สวัสดีครับรอดเลยครับน้องเฮ้ย